สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ายาริสนะครับ หนึ่งจุดสอง เจ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบห้า นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับผม มือเดียวป้ายแดงนะครับผม สีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ ก็มีเก็บสีมาบ้างบางชิ้นนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม ชัดก็เก็บงานมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับผม สภาพสีรอบคันสวยนะครับ ไฟนงไฟหน้าขัดเครื่องมาใหม่นะครับ ทะเบียนเลขนี้ไม่ได้ให้นะครับ เจ้าของเก่าเขาขอคืนนะครับผม นี่นะครับ รอบคันสวยเลยนะครับผม ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันนะครับ ดำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ชัดเปิดราคาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท หก ปีนะครับ นี่นะครับผม สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ รถเช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับผม ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับผม สภาพรอบคันสวยนะครับ นี่นะครับ สภาพรอบคันสวยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับอันนี้นะครับผม ภายในก็เดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับผม นี่ ภายในก็เดิมๆนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะครับผม นี่นะครับ ภายนงภายในสวยนะครับผม นี่นะครับ ภายในเบาะสวยเลยนะครับ ชัดซักสปามาให้หมดแล้วนะครับผม นี่นะครับ ภายในสวยงามนะครับ ชัดซักสปามาให้หมดแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ซักสปามาให้หมดแล้วนะครับ เบาะสะอาดสะอาดนะครับ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันนะครับ นี่นะครับ เบาะหลังก็สภาพสวยๆ แผงประตูสภาพสวยเช่นกันนะครับ นี่นะครับผม เบาะหลังสภาพสวยเช่นกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดกระจกนะ นี่ถ่ายจากมุมนี้ นี่นะครับ เบาะก็สภาพสวยเช่นกันนะครับผม นี่นะครับ ซักสปามาให้หมดแล้วนะครับ เพดงเพดานสวยหมดนะครับ นี่นะครับ สวยหมดเลยนะครับ เพดาน อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะ อ่า ลองเปิดมุมกว้างหน่อย นี่มุมกว้างก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในสวยสะอาดหมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราปิดกระจกก่อน อ่าเดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันนะครับ ฝาท้ายก็เดิมๆโรงงานเลยนะครับ อันนี้มันปกติจะมีแผ่นสักหลาดอยู่นะครับ แต่ว่าทางคาแคร์ลืมใส่มาให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ชัดไปจัดการใส่ให้ใหม่นะครับ ยางอะไหล่เดิมๆนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับผมสีพื้นจะเป็นของเดิมโรงงานเลยนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซอกเซิร์กเดิมนะครับผมเดิมหมดนะครับ รถเดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม รถไม่เคยมีชนนะครับ อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงหน้ากันนะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆโรงงานนะครับผมครับคานหน้าเดิมนะครับผมเดิมโรงงานเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับผมนี่เดิมๆหมดเลยนะครับ เดิมหมดเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ นี่น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ดึงให้ดูได้เลย อ่านี่นะครับ โอเค ก็คันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ผมเปิดราคาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมผ่อนเดือนละประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท หก ปีนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวภายในกัน แล้วก็ไปลองขับกันนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในรถแล้วนะครับ สภาพภายในก็ไม่มีอะไรนะครับ แอร์เย็นฉ่ำดี วิทยุใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่นะครับผม เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดสี่บานนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ อ่า ใช้งานได้ครบหมดนะครับผม รถโดยรวมไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ นี่นะครับ รถขับใช้งานปกติเลยนะครับ เครื่องเกียร์เร่งดีนะครับ ขับปกติเลยนะครับ นี่นะครับ รถขับดีมากนะครับ ช่วงลงช่วงล่างแน่นดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับ ขับดีเยี่ยมนะครับ ก็ถ้าใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ รถอีโคคาร์นะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็ฝากรถของผมไว้ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ขับดีครับ ขับดี รถไม่มีปัญหาอะไร